โอ้ยกำพากระเต่าขึ้น โอ้ย เนาะพ่อแม่น้อง อานี่ได้แต่ห่างอันมอมน้องน้องมอมน้อง ไม่ไปในบอดอันหัวนอน บาดว่าตกอันกลางคืนสั่งมาหอมแท่น้องอันกินหางอันนั่งนองคือจังเกสรไม้ หอมเอ้ยบาดมายามอันลมเป่าโอ้ยโอ้ย อันนี้เนาะจุลพญาอยู่บ่ได้ เพิ่นเลยใส่หมูทหาร โอ้ย ละนาม เดี๋ยวนี้พวกทหาร มันหอมอย่างวะ หอมคือกินเกสรดอกไม้
สวัสดีครับน้องแอดมินกำลังใจจ้า
เดี๋ยวนี้ สูไปติดตาม ว่ามันหอมมาจากไสถ้าเห็นแล้ว ให้ขอซื้อน้ำเขาถ้าเขาบ่ให้ หลังจากนั้นผู้ปังเอ๋ยเขาก็ตามมาพ่อในเฮือนกำพร้าไก่แก้วคำพร้าเองก็ได้บอกว่าหอมหางไก่ผู้ข้าเองที่ได้มาจากป่า <coughs> คันว่าจังสั้นเลยกระชูไปเอาตัวกำพร้ามา
ส วัสดีค่ะมา มาฟังหมอลำเด้อ
อานี่กำพร้ากาบอกขินขาดของ มวนทหารเอ้ยมานำตัวเข้าไปหาพญา ใหญ่ ลาพ่อแม่เอ้ยเพิ่นเลยนอแต่งใส่ให้ตัวข่อยดอกดวนตาม ลาเจ้าพญาเอ้ยก่อนสิเดินทางนั้น มาสัญญากันไว้ก่อนลาพญาเออ
อืม
ลาก่อนกำพร้าสิเดินทาง ขอให้พญาดูแลไว้ให้แน่น ลายามคำพากลับมา คือแม่โนพวกข้าพญาเอ้ยหูบ่โน โอ้ย โน เออบ่มีปัญหาดอกกำพร้า พญาสิรักษาดูแลดอกเรื่องแม่ของเจ้าบ่มีปัญหาดอก
หลับอีหลีแหล้วเนาะ
อาจนี่เจ้าพญา ก็ได้สายยนอันมาแล้ว อันมาแล้วให้กำพร้าเอ้ยนำเอา
ตื่นมาหลับอะไรตรงนี้
ไก่ โอ้ย จนพญาอยู่บ่ได
นอนฟังหมอลำเรื่องอยู่ติ
้
นอนฟังหมอลำเรื่อง
โอ้ยน้ำน้องดอกไก่คำ โอ้ย ละนาม
สวัสดียี่สิบสามท่านเด้
เลี้ยวบาดนี้ผัวกำพร้าเดินทาง
อ
ลง บาดาลแม่น้ำโนแม่น้ำนั่งใส่ยนเอ้ยลงไปถึงบาดาลแม่น้ำใหญ่
ป้าอันลาวนะว่า เป็นภาษาอังกฤษ
I'm from Laos.
ลาพ่อแม่เอ๋ยเมืองบาดาลมันก็เป็นเมืองไทยบ่ว่า
Like in from Laos.
มันก็
เฮือนหลังไหนน้อเฮือนหมอมน้อง
I'm I'm from Laos.
อันตัวเจ้าดอกไก่คำ
I'm from ลาวเด้ อ
โอ้ยพ่อแม่เอ๋ย ถ้าผิดพลาดประการใดขนมเองขอโทษขออภัยน้ำคุณพ่อคุณแม่ น้ำพวกมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เขาเคยได้เป็นหมอลำหมอหลอกหมอลำผู้ขาเองก็บ่ได้เป็นหมอลำดอกเฮียนลำเห็นน้ำได้แล้วเนาะมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ยำสูญฟันขนอยก็ขอเฮียนลำน้ำพ่อน้ำแม่ อาจนี่ กำภาคกะเดินทางอยู่พื้นบาดาลแม่น้ำ เมืองอ่านใหญ่มาโหลานนกพ่อแม่น้อง บอกว่าจากหลังใดจังสิเป็นเฮือนอุ้ยนาง น้อง ลาพอไปนางน้องสั่งมางาม อันหู บอกฟ้าแม่น ลากำผาซ้ายก็เลยออกปากเว้าเนอปากเว้าโอ้ยน้ำเจ้ามอมพนัง ลากำผาซ้ายเดินทางมาจากเมืองคนหูบ่นอนน้อง ที่นำหาเอ้ยอันโต ไกล
อืม สุขดี
ลาไพเดโนสั่งมาโนปอมนอแปลงล่างขึ้นเป็นไก่ แขวจังตามนอมือนี้ไว้นางน้องหูบอโน เออโอ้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 ยเอ้ยละนะ เลี้ยวบาดนี้อ้ายมาเห็นน้องมอมน้องน้องมอมน้อง อ้ายนี่ว่าน้องเจ้าถามพนัง น้องซื้ออันแนวใด
สวัสดีสามสิบท่านเด้อ
เอ้ย นางไอ้นางนางเป็นลูกเจ้าพญาหรือเป็นลูกอันสาวเมืองหูบ่นออันน้อน้องให้นางว่าอันเจ้า ให้วันสาย
ผู้นอนก็นอนพี่น้องเอ้ยนี่บ่เขาว่า
อ้ายหูแน่อ้ายมา
เป็นม่วน
นี่
ตามหา
บ่พี่น้อง
บ่เขาว่า
หาน้อมอม
คอมเมนต์มาเด้
มานอน
อ
น้อง
ฟังหมอลำบ่นี่นะ
อันคือน้องดอกไก่คำ โอ้ย ละน้ำ เพื่อให้สิว่าน้องว่าแม่
อืม
อืมบ่ได้ไม่ซ้อน
เออว่าไม่สอนเจ้า
อ๋อไม่ได้
แน่นะ
อืม
โอ้ยละพี่เอ๋ยคือน้องเองนี่แล้วขึ้นไปเมืองคนน้องก็ได้ปลอมแปลงร่างเป็นไก่
อืม
น้องได้บอกอ้ายเป็นความจริง อานี่นางไอ้นางอ้ายหูหม่อมน้องหม่อมน้องน้องบอกซื้อว่าสี
เอ้าคือมืดแท้โทรศัพท์
อือฮึ
ดา
อือ
มืดบ่
น้อง
ฉัน
ลาสีดาเอ๋ยหูบ่นอนนางอันที่ชายไว้ตามน้อง
โอ้ยม่วนดี
เจ้าพญาน้อขัดของให้อวนไส้เอ้ยตามหูบอล
โชคด
ลาสีดาเอ้ยไอ้นี่อยู่บ่ได้นอบ่ได้จึงนำน้องบอมพนัง
ี
ลาคันบ่มากะบ่ได้เพิ่นสีตีสีกาสีดาเอ้ยสงสารอาย เด้
อ
ลาสีดาเอ้
ืมโชคด
ยี เพิ่นให้ตามน้องน้องขึ้นไปน้อสืบสร้างโอ้ยทั้งบ้าน มนุษย์คอนสีดาเอ้ย ลาคันสีดาบ่ไปน้ำอาย อายนี่ย่านบ่ยัง
โอ้ยแบบนิ่งเลยนะของฉัน
อืม
เป็นพวนสีดาเอ้ย ลาคันสีดานางคันสีดาน้อหักอาย
บ่าวสอนจ้า บ่าวสอนเพิ่นนอนจ้า
ให้นางน้อง ไปนำอายหูบ่โน
หลับอหลีนะพี่น้อง หลับอหลีเด้อฮะ
โอ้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 ยสีดาเอ
โอ้ยกองโทรศัพท์เจ้านี่บ่เป็นตาเรื่องเด้
้ย
อืม
สวัสดีบ่าวเอื้อบ่าวน้ำบ่าวอาตุ้ยตุ้ยตุ้ย
จากนั้นผู้ฟังเอ๋ย สีดากระตกลงแล้วสิไปน้ำกำพร้าไก่แก้ว
เพิ่งดู คลิปบ่าวเอื้อบ่าวน้ำ
พ่อของแม่กะบ่ห้ามตามใจสุดอย่างผู้ฟังเอ๋ย
บ่าวอา จบ
บาทนี่หนู เสียดาเอ๋ยเฮามาพา
เวทไลฟ์
กันเดินอันทั้งเจ้าขึ้นเมืองคน
มาชมหมอลำพอดีครับพี่วาริน
ไปนำพี่สีดา
อื
เอ๋ย
มเนาะ อืม
ลาสีดาเอ๋
โอ้
ย
ม่วนเด้
ยโชคด
น้องพญาน้ำหลังอาย
ีงามซับดี
กอดในคอซ้อนเอ้ยกอดแน
ตาม ทางนางคอห่น้าพานางน้องพญางหลัง
กอดหมีในซ้อน
ลามาหอดสายย้อนสายย้อนเล
<laughs>
วสีดานางก็บอก สีดา
สวัสดีสามสิบค่ะเด้อ
ลาสีดานางบอกว่าลืมทั้งหวีนอแล้วสองนางกองไว้อยู่บอนนอนดีนอน
และ
อืม
ลาสีดานางบอกให้อาย เขือนเอามาให้ บอกขาดใจน้องสักอย่างสีดา ลาสีดาเอ้ยก่อนสิออกเดินทางอายก็บอกสีดาน้องมอมน้อง
จับให้แป๊บนึง จับให้นะพี่น้องแป๊บเสียขาลง
มาพังอายก่อน
แป๊บนึงนะ
โอ้ยสีดาเอ้ย
เป็นจังไดน้อ
สวัสดีสี่สิบสี่
อานี่ลาสีดาเอ้ยลาสีดานางอย่าไปขี่อย่าไปตรงอันสายยนเอ้ยน้องหูบอสีดา
สาวดีเอซีบอกว่า เอซีเพิ่งนี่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 นอนกอดกันอย่างนั้น
เอ้ย ลาสีดาเอ้ยน้องกะว่าน้องเอ้ย พระวันอาย จังได้กลับคืน เมื่อเอาสบายให้มอมลงน้องพัดว่า เริ่มสีดา ลากำผ้าซ้ายก็ขึ้นเมืองเอามาให้น้องมอ้มน้อง
โอ ยหนาวแฮะ
ลาสีดาน้องบอกพี่ชายเออเออ
ขาดดูดระยะกันจนว่าขี้
นอนฟังลำแบบ
เออเออเออ
เซอร์ขี้ดิน
มีความสุขเนาะนางเฉยๆ
โอ้ยสีดาเอ้ย
อื
เอาดากจับหลังเขา
ม
จากนั้นผู้พังเอ๋ยกำพาเองกะบอกหินขัดของตามคำน้องสีดาสัง
โอ้ยกล้องแหม คนมาดูหมอลำบ่หลับ
ก็ได้หวีทั้งสองกองกันในบอน
ดาดเลย นอนข้างหมอลำเลยแม่นแม่นแม่น
พอมามาหอดสายยนสายงาน
อืม
สีดานางกะบอกฟังีความ
สวัสด ตอนนี้
กำพาอายบอกน้อง
ห้าสิบหกฐานเลย
สีดาน้องก็ได้ไปนั่งสายยนสายงาน
อืม
เรื่องราวมันจะเป็น
ไอ้แหนมบ่เบิ่งซื้อไว้เช่าแล้ว
ไปจังไหนขอให้พ่อแม่พี่น้อง เส้นติดตามหับสมพังได้นะในตอนต่อไปเอาเส้นมวลมวล อันนี้ละกำผาซ้ายก็คืนไปเอามาให้ ลาสีดานางอันลง
แล้วปิดขอบเวทีเลยเนาะ
สีดา
กระโปรงเพิ่นพี่น้อง
ไอ้ซีจะเบิ่งนี่
ลาสีดาเอ้ยอายบอกสีดานางอย่าไปขี่สีดานาง หลอดบ่พังอายเนาะสั่งน้อง สีดาน้อง ผาดไปขี่ขอเลยดึงเอาหมอมน้อง
สวัสดีห้าสิบสองท่านเด้
สีดาน้องขึ้นก่อนซ้าย
อ อืมมีความสุขเลยสวัสดีเจ็ดสิบท่านเด
โอ้ยสีดาเอ้
ออ้าวเพิ่ง้ขึ้นเลย
ย
อืม เอาซั่นบ่
อาจนี่ละสีดาเอ้
โอ๊ย กระโปรงเพิ่นน่ะพี่น้องกระโปรงเพิ่นน่ะพึ่งงบ
ย พอเห็นอันทั้งสอน
ๆอยู่พี่น้องเอ้ยหือ
อาร์ต ไอซีบอกว่าอย่าเซิร์งกันนะเวทีเด้อสอ้งคน
ลาสีดานางเอ ยไปไว้ไว้สีดาเอ้ย
โอ๊ย กระโปรง
ลาสีดาเอ้ยอายเลยกวกมือใส่ทางของเอิญใส่น้องนอใส่น้องสีดาน้องทาปีแด่นึง
ล้มกระเป๋ากระโปรงเพิ่นน่ะพี่น้อง เออ
ลาสีดานาง พอเห็นตั้งแต่ส้นมอมน้อง นาง ไปก่อนพี่น้องสีดาน้อง ลากำพาซ้ายบอกสีดานางอย่าไปคิง
โทรศัพท์เครื่องนี้บ่ดีเด้อพี่น้อง
ลาสีดานางขอลอดถึงขึ้นโลกก่อนอาย
ภาพอาจสิ เอ่อเบลอ อาจจะดูมันวาบๆแหน่จักหน่อย
ซ้ายเลยข้างอยู่บาดาล โอ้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 ยสีดาเอ้ย
มีความสุขจังเลย
กระโปรงเพิ่น
เอ้ยสีดูสิ
โอ้ยเนาะ
อืม
ความสุขจังเลยครับว่า
อืม
อืม
อานี่ละสีดาเอ้ย มาลดเป็นบุญเป็นกรรมยังนอน ลาสีดานางสังไก่ห่างสีดาเอ้ย
สุกแล้วบัดนี้
ตกแล้วจ้
ลาหมด
โพดโพเนาะว่าซั่น
า
หนทางละอายนี่อยู่บาดาลหูบ่นอนอน้องลา
มันมืดนะ
มันย้อนแสง
สีดาน้องปัดวางทำสีดาเอ๋ย ลาสายนั้นเมื่อลังแล้ว สีดานางเจ้าขึ้นก่อนสีดาเอ๋ย
พี่มันเพิ่นไปรับบทเป็นนางเอกพระเอกหมอลำบ่ติเตยตุ๋ย ผัว
ลาบอก
วีให้แน่แล้วเอ้ยสิ
ทางแล้วโนน้อง ลา สีดาน้องบอกแม่อายแน่เด้อ
โอ๊ย ติด ติดต่องานหมอลำหน่อยครับจ้า เสียดายแต่มันมืดเนาะตอนนี้นะโทรศัพท์ข้อยมันมืด
โอ้ย น้อง
โอ้ยม่วนดี
อาเนาะพ่อแม่พี่น้องขน้อยเองขอโจะเดี๋ยวนี้หมอลำไม่หิวข้าวมาแต่
หมอลังหิวเข่าวแล้วจ้
โอ
เออ๊
า
ขาดผิดพลาดประการใดน้ำพวกซุ่มเจ้าคือกันคอยขอตรวจขอเอาไฟขอตัว
ยหมอลำคอขาวบ่นี่นะ
เอาอีก
เมื่อกินข้าวสะก่อนเนาะ
เอาก่อนหนึ่งอีกหมอลำ
หมอลำหิวข้าว
หมอลำหิวเข่าว
เอาก่อนหนึ่ง
เออ
กันบ่อะไรมีเก่าก็
เออหมอลำ
ล่ำหิวล่ำคอเข่าที่หมอลำ
โอ้ยนำสะก่อน
เออที่นั่น
โอ้ยโทรศัพท์แหมโพดโพ มืดคัก
ม่วนด
อืม
ขีองบ่อาจนะ
เต้ยก่อนที่หมอลำที่ลงห้านเขาก็ต้องได้เต้ย
เนาะก็ต้องเต้ยก่อนจักบาทหนึ่ง
เต้ยหมอลำลงห้านมันก็ได้เต้ยเดี๋ยวพ่อ
โอ้ยขอนำขอนำ
อืม
ใหญ่
ขอนำเอาไป
ก็เลยเอาแบบพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
อืม
บอกว่าอะไรใหญ่ห้าง
พอแล้วพอแล้วเพิ่นว่า
พอลายใหญ่ห่างแล้วพี่น้องเด้อ
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง
เออเอา
หน้ากันแล้วกันนะพี่น้อง
เด้อ
ติ๊บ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 
เด้อ
เออ
เพิ่นว่าเอาบ่ติ๊บนี่
วาย
นั่นเพิ่นว่า
เอาตัวเราให้ดิ
เอาเต้ยนะแม่เต้ยนะแม่คันอยากได้ติ๊บนะไว้ไว้
เราปาด จักคนจะเตยมันได้
พ่อใหญ่เพลงเพลงได้ก็ได้เต้ยลงห้านเต้ยไว้ไว้
ติดแล้วก็หอยนะ ติดเขาแล้ว
เอาเต้ยนะแม่
เอาติ๊บ
เตยบ่เป็นนะ
อ้าว
เจ้าก็เอาลำก่อนหนึ่ง
เอาเอา ต่อยต่อยต่อย
เออ
ติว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 ติงติว
ติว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 
ติดนึงเออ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 
ติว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 ติงติวติวติงติวติวติวติง
เออ
ติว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 ติง
เออ
ต่อดึงต่อติงต่อต่อดิงต่อดิงต่อติง
เออ
เอากับบี้ก่อนแล้ววะเต้ยครับ
ต่อต่อติงต่อติงต่อติง มาเต้ยกันเถิดนะจ๊ะ
เจ้า
มาเต้ยกันเถิดนะจ๊ะมาฟังให้ทลายเบาสมอง
<laughs> อืม
มาใส่ละเรื่องป้าบูทองลงเลยหลังแห่นี่ไปตามลำกองหน้าสาวเป็นผู้ถือกองลงน้องเลยพี่อายออกก่อนลงน้องเลยพี่อายออกก่อนขอขอบคุณขอบใจ ไปพอเนื้อทั้งหน้าสาวเป็นและเป็นนางทายทั้งพี่อายพี่อายได้ลงหัวมือหัวเสียมตัวท่าดาแห่โอยหาหม่องวานดาแห่โอยหาหม่องวานนะสาวขัดโอยแล้วเป็นระวัดทายทั้งพี่อายพี่อายได้วันลงกัวเนื้อวานอย่าไปหน้าสาวรอเนื้อหยุดหน้าสาวหยุดอันเนื้อพังนังรออยู่ทางทายนังกะนังยองยอทำตีนโอยตีนบ่ลำทาแต่ทำโอยแล้วเป็นพี่อายพอได้ละอยู่บ่ปะไว้นั่นละนะละคนีงามนี่นะนะสาวเขียวมามาเมื่อไอ้เถาะมันคำ
ดนตรีก็คือปากแม่นแล้วจ้ะเอ้ยส เอ้ยสีไปเด้อไปหาเห็ดลงมาแล้วบ่เอ้ย
มาเมื่อไอ้ตกมันคำจงเอิญ
โอ้ยมืดเด
มืดของเธอน่ะมืดแฮง
ฟ้าบุละเมื่อน้ำเดียวนี่มีบางคนลองฟ้าพี่อายมันมีความหมายมาโดนแล้วมาโดนแล้ว
โอ้ย
ตื้อตื้อตื้ออ้าว
ตื้อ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 
จ้าขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
ไปแล้วขอบใจหลายๆเด้อ
อ๋อหมอลำ
หมอลำหิวข้าว
หมอลำหิวข้าวไป
หมอลำยังเห็น
อื
พ่อใหญ่เอาคอนแทคทองแตงในก่อนหนึ่ง
ม
อันนี้ได้สะ
เอามือไปมือไป
อันนี้เด้จ้ะ
อืม
อันนี้นะไม่ง่ายหิวข้าว
อืม
โอ้ยมืดเดี๋ยวโทรศัพท์เอ้ย
เฮ้ยอุกอ่างเดโอ โอ้ย โอ้ยเนาะเออเนาะ
เยอะเด
อืม
เด็ด
ลงมาแล้วแต่อยู่
นอน
อ๋อจ้า
นอนพ่อใหญ่หมอลำนี่แหละเพิ่นว่า
โอเคจ้า
อ้าวพ่อใหญ่หมอลำมา